จะแสงน้อยแค่ไหนก็เอาอยู่ด้วยไฟ SmallRig Vibe P96L STM Tutorial คลิปนี้เราจะมาแนะนำไฟ SmallRig Vibe P96L ว่าเขาจะมีความสามารถอะไรและใช้ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พกไว้อุ่นใจได้ภาพสวยด้วยมือถือ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ควรจะมี SmallRig Vibe P96L ไว้เป็นไอเทมเสริมนะคะ เพราะลำพังแค่ไฟจากโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ในกรณีที่ถ่ายภาพในที่แสงน้อย เราจึงต้องใช้ไฟเสริมไว้เพิ่มแสงสว่าง หรือใช้จัดแสงให้ภาพของเราดูมีมิติมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น สร้างคอนเทนต์ให้โดดเด่นด้วยเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะโทรศัพท์มือถือหรือกล้องใหญ่ก็ปังได้ เพราะเขามีเอฟเฟกต์ให้เลือกถึง 21 แบบ จะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ จัดฉากเองจำลองเหตุการณ์ต่างๆ ปาร์ตี้ ดราม่า ภาพนิ่งหรืองานวิดีโอก็ได้ทั้งหมด vlog กันให้มันหน้าไม่มืด ไม่หมอง ใช้งานง่ายๆ สว่างทุกช็อตแน่นอน จากแผงไฟ LED ที่เขาให้มา สามารถนำมาเชื่อมติดกับหัวกล้องหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ ไม่ว่าจะไลฟ์ที่ไหนหรือแสงน้อยแค่ไหนหน้าก็ bright เอาอยู่แน่นอนค่ะ สำหรับมืออาชีพพกไว้สร้างสรรค์ไอเดียไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเอามาเป็นไฟหลัก ไฟเสริม ปรับสี RGB ย้อมสีพื้นหลังก็สบาย ตัวไฟมีเกลียวสำหรับเชื่อมต่อกับขาตั้ง เคลื่อนย้ายง่าย พกพาสะดวกหยิบใช้งานได้รวดเร็ว และนี่ก็เป็นความสามารถของ SmallRig Vibe P96L ที่เรานำมายกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ หากสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ